สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายณัชนนท์แก้วขาว ชื่อเล่นชื่อน้องไดมอนด์ เรียนอยู่ชั้นอนุบาลปีที่ 3/6 โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ครับ Hello everyone, my name is ณัชนนท์แก้วขาว but you can call me Diamond. Now I go to สตรีมารดาพิทักษ์ School. I'm in kindergarten 3 section 6. 大家好，我叫ณัชนนท์แก้วขาว小名字ชื่อไดมอนด์我是สตรีมารดาพิทักษ์幼儿园大六班谢谢的学生วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องหน้าที่ของสองสหาย เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ ณ กระท่อมหลังน้อย ของตากับยาย ตากับยายเลี้ยงไก่โต้งและเจ้าตูบไว้เป็นเพื่อน ทุกเช้าไก่โต้งจะโกงคอขันเสียงใสปลุกตากับยาย โอกอีโอกโอก โอกอีโอกโอกไก่โต้งขันโอกอีโอกไก่โต้งขันโอกอีโอกตัวเมียไข่ดกกระโตกกระตักตัวเมียไข่ดกกระโตกกระตักออกไข่แล้วสบายใจมาก ออกไข่แล้วสบายใจมากกระโตกกระตากกระเตกระโตกระโตกระตากกระเตกระโต พอตากับยายออกไปทำงาน เจ้าตูบก็ทำหน้าที่เฝ้าบ้านอย่างแข็งขัน ห้องห้อง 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 D O G dog นิสัยดีดี มีหน้าที่เฝ้าบ้านให้ไง D O G dog ฉันรักเจ้านาย คอยห่วงใยคอยเฝ้าดูแล D O G dog ห้อง D O G dog ห้อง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  วันหนึ่ง ไก่โต้งก็พูดกับเจ้าตูบว่า เฮ้อ ฉันต้องตื่นแต่เช้าทุกวัน อยากนอนตื่นสายบ้างก็ทำไม่ได้ เธอแค่ขันปลุกตากับยายตอนเช้าเท่านั้น ส่วนฉันสิต้องเฝ้าบ้านทั้งวันทั้งคืน ทั้งสองต่างเห็นว่าหน้าที่ของอีกฝ่ายช่างแสนสบาย จึงตกลงกันว่าพรุ่งนี้จะเปลี่ยนหน้าที่กัน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ฮองฮีฮองฮอง ฮองฮีฮองฮอง เจ้าตูบโกงคอเห่าปลุกตากับยายแต่เช้าตรู่จนตากับยายตกใจตื่น เมื่อทำหน้าที่ปลุกเสร็จเรียบร้อย เจ้าตูบก็ได้นอนหลับไปอย่างสบายใจ ยาย ยาย ทำไมวันนี้ไก่โต้งมันขันเสียงแปลกๆ ไม่อยากตื่นเลย เรารีบตื่นไปทำงานกันดีกว่า จ้า ตา พอตากับยายออกไปทำงาน ไก่โต้งก็ทำหน้าที่เฝ้าบ้านอย่างแข็งขัน อบโอ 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 ไม่นานนัก ก็มีสุนัขจิ้งจอกวายร้ายตัวหนึ่งเดินโซซัดโซเซมาแอบดูไก่โต้ง เราช่างโชคดีจริงๆ ได้เจอไก่อ้วนกำลังหิวอยู่พอดี อิ่มแน่ๆ ฮึฮึฮึเอา สุนัขจิ้งจอกกระโจนเข้าตะครุบไก่โต้งไว้ได้ ช่วยด้วย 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 ไก่โต้งร้องสุดเสียง เจ้าตูบตกใจสะดุ้งตื่น เห็นสุนัขจิ้งจอกกำลังทำร้ายไก่โต้ง จึงพุ่งเข้ากัดสุนัขจิ้งจอก เจ้าตูบกับสุนัขจิ้งจอกสู้กันเต็มที่ จนสุนัขจิ้งจอกสู้เจ้าตูบไม่ได้ ก็รีบวิ่งหนีไป เอ๊ะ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 เอา ไก่โต้งพูดกับเจ้าตูบว่า ขอบใจเธอมากนะ ฉันว่าเธอเหมาะกับการเฝ้าบ้านที่สุดแล้ว ฉันก็ว่าเสียงขันปลุกของเธอช่างไพเราะน่าฟังกว่าเสียงขันปลุกของฉันตั้งเยอะเลย เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น โอกอีโอกโอก โอกอีโอกโอก ไก่โต้งโกงคอขันเสียงใสปลุกตากับยายแต่เช้าตรู่พอตากับยายออกไปทำงาน เจ้าตูบก็ทำหน้าที่เฝ้าบ้านอย่างแข็งขัน ห้องห้อง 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 ทั้งสองต่างทำหน้าที่ของตนเองอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนต่างมีหน้าที่ของตนเอง ไม่ควรไปทำหน้าที่แทนคนอื่น เพราะจะทำได้ไม่ดี ขอบคุณครับ